คนที่ถามคำถามเนี่ยมาทำงานเป็นแรงงานต่างด้าวแบบ เอ็ม โอ ยู อยู่ในประเทศไทย เป็นแรงงานที่มีหนังสือเดินทางนะครับ มีวีซ่าทำงาน มีเอกสารทำงานครบ มีแฟนเป็นคนสปปลาว เขาอยากจะเดินทางไปยังประเทศสปปลาว เพื่อไปเยี่ยมบ้านแฟนว่างั้นเถอะ แล้วก็ถามมานะครับว่าพี่บำครับ อยากจะเดินทางไปสปปลาวเนี่ยจะใช้หนังสือเดินทางพาสปอร์ตเนี่ยเดินทางไปได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำก่อนก็คือจะต้องขอวีซ่าสงวนสิทธิ์ วีซ่ารักษาสิทธิ์หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า non re-entry visa ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางออกไป ไปขอที่ไหนล่ะ ไปขอที่ด่านตมที่อยู่ชายแดนไทยลาว อย่างเช่นตมหนองคายตมเลยตม บึงกาฬตมนครพนมมุกดาหารอุบลอย่างเงี้ยนะครับ ที่มีด่านที่จะประทับตาหนังสือเดินทาง ให้ข้ามไปยังประเทศสปปลาว หรือว่าอยู่ที่จังหวัดในขณะนี้อย่างอยู่ที่โคราชอยู่ที่ขอนแก่นทุกจังหวัด มีสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอยู่แล้วก็สามารถที่จะไปขอวีซ่าชนิดนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางออกไป ไปขอที่ปลายทางก็ได้ขอที่ต้นทางจังหวัดที่เราอยู่ก็ได้เขาเรียกว่าวีซ่าสงวนสิทธิ์หรือว่าวีซ่า non re-entry นะครับ ถ้าจะใช้เดินทางหนึ่งครั้งไปกลับนะครับ ใช้วีซ่าหนึ่งครั้งก็ค่าธรรมเนียม หนึ่งพัน บาท หนึ่งหรือสองปีเนี่ยตามระยะเวลาของวีซ่าที่เราได้รับ เราอาจจะเดินทางหลายครั้งนะครับ มีความคุ้มค่ากว่าก็ใช้แบบ multiple entry ก็ได้ คือเดินทางได้หลายครั้ง ธรรมเนียมตัวนี้จะแพงขึ้นมาเป็น สามพันแปดร้อย บาท นี่ก็คือคำตอบนะครับ ที่จริงแล้วคำถามเนี่ยตอบได้ไม่ยากหรอก แต่ว่าคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จะไปพึ่งพาไปปรึกษาใครก็นี่แหละ ถามมาหาพี่บำไม่ผิดหวังหรอกครับ ก็จะตอบให้นะครับ ตามนี้แหละนะครับผม สวัสดีครับ